ดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาทัวร์ที่ทำงานนะคะ ว่าทำงานเป็นยังไง มาทำวันวันๆแม่ทะแม่น้องดาทำอะไรบ้างนะคะ รับชมเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นขนมนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนขนม จะมีทุกอย่างเลยค่ะ ขนมนะ นี่ในโซนขนมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแพมเพิร์สผู้ใหญ่และเด็กนะคะเรียงไปโน่นเลย นี่นะแม่ทาดาจะพาทัวร์นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น ยังล่ะ พวก จ้ะ นี่ ที่กันยุงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ร่มนะคะทางนี้จะเป็นร่ม ฝั่งนี้จะเป็นถุงพวกถุงพวกอะไรนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นถุงพวกพลาสติกแต่ทางนี้ นี่ นี่ มีทุกอย่างนะคะนี่ แก้วนงแก้วน้ำหลอดอะไรมีหมดทุกอย่าง เข้ามาจบที่ร้านเจเลยค่ะ มีทุกอย่าง ฝั่งนี้ก็มีค่ะ จากขยงขยะมีหมดนะคะ ที่ร้าน ขายของทุกอย่างนะคะ เข้ามาจบที่ที่เดียวเลยนะคะใครอยากได้อะไรมีหมดทุกอย่างนะคะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นเครื่องสำอางนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เป็นสบู่ ร้านใหญ่มากนะคะ เป็นยาสระผมเป็นอะไรเนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเข้ามาจบที่ที่เดียว เครื่องสำอางพวกครีม จ้ะ ฝั่งนี้จะเป็นยาสีฟัน เป็นหม้อ ฝั่งนี้เป็นเครื่องเขียน ฝั่งนี้จะเป็นแป้งนะคะ มีทุกยี่ห้อค่ะ บางยี่ห้อแม่น้องดายังไม่เคยใช้เลยจ้ะ จ้ะ มีทุกอย่างนะคะ สากกระเบือจะเรือรบ เดี๋ยวจ้ะ ฝั่งนี้จะเป็นโคมนะคะ ฝั่งนี้ นี่ค่ะ เย็นๆมาลูกค้าจะเยอะนะคะ เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นสบู่ของเด็กๆนะคะ มีทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ นะ ฝั่งนี้ก็เป็นแฟบ มีทุกยี่ห้อค่ะ แฟบเจเนี่ย
ใส่อันนี้ที่หมดละเต้
อันใดจ๊ะ
เงินเที่ยวกันน่ะนะ
ต้องถามเจเด้อจ้า
คือว่าหลายคักแก
มีหลายอยู่เด้ จ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็น น้ำยาปัดผ้านุ่มนะคะ เนี่ยทางนี้ก็เป็นน้ำยาถูบ้าน น้ำยาห้องน้ำ นะ น้ำยาปรับผ้านุ่มฝั่งนี้นะคะคุณนะ
ได้ล่ะอันมันซื้อเขาซื้อแล้วไปอะไรไอ้
อืมเนี่ย
บัวมึงของมึงอยู่หน้ารถน่ะ
ของเด็กนะคะของใช้เด็กจะอยู่ฝั่งนี้ มีทุกยี่ห้อเลยนะคะ
โอ้มึงเนี่ย
ทางนี้เป็นมาม่านะคะฝั่งนี้จะเป็นมาม่าฝั่งนี้มาม่า อืม นี่เป็น พวกมาม่าค่ะพวกชูรสนะจ๊ะพวกรสดงรสดีน้ำซุปก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแป้งอะไรมีครบนะคะหัวนะ จ้ะ
เศร้าแล้ว
ใส่น้ำใหม่
จ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะเจ้าอัน บอกลาวน้ำใส่ไหมเดี๋ยวควนก็ออก
อืม น้ำเฮดูบอย ฝั่งนี้จะเป็น
เดี๋ยวควน
พวกเส้นนะคะน้ำซุปกงซุกี้
แอนเดอร์ซิน ควนเบิดแล้ว
พวกน้ำปงน้ำปลานะคะ ปลาลงปลาร้านี่ค่ะมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ น้ำมงน้ำมันปลากระป๋องแพ็คแพ็คแพ็ค นี่จ้ะแม่น้องดาก็ทำอย่างนี้แหละจ้า เรียงของขึ้นชั้นจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแช่แข็งนะคะ เนี่ยมีเฟรนช์ฟราย เขาเรียกอะไรนะ พวกชิดบงชิดบอลนะคะมีหมดเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่เป็นหมูเป็นกุ้งนะคะเป็นหมึกสด มีหมูสับไก่ สับนะคะมีปลาหมึกมีตีนไก่นะคะเนี่ย มีกระมีกระทั่งปลานะคะปลาก็ขาย <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นสไลด์จ้ะฝั่งนี้พวกน้ำสไลด์ล้างถ้วยล้างจานนะคะ เนี่ย นี่กระดาษเช็ดชู่พวกนี้ ฝั่งนี้ จ้ะ อันนี้ก็ตู้ตู้แช่ก็มีหนึ่งสองสามสี่สี่ตู้ห้าตู้นะคะพวกน้ำพวกน้ำอัดลม จ้ะพวกน้ำอัดลมพวกสปอนซงสปอนเซอร์นี่จ้ะ ตู้มีทุกอย่าง ใหญ่กว่าเซเว่นใหญ่กว่าโลตัสค่ะ เข้ามาในหาทางออกไม่เจอ <laughs> จ้ะแม่น้องดาทำกับเจสองคนแล้วก็เท่าแก่อีกคนหนึ่งลูกพี่อีกคนหนึ่งสามคนจะทำก็แค่สามคน จ้ะแม่น้องแม่น้องดาก็จะติดราคา สินค้าทุกอย่างต้องมีราคาติดเวลาลูกค้ามาซื้อลูกค้าสมมติต้องมาถามไหมจ้ะบางคนผลก็มีอัน มีงบมา บางคนก็ เวลาสิ้นเดือนมาลูกค้าต่างจังหวัดนี่เขามารูดบัตรบัตรบัตรเขาเรียกบัตรสวัสดิการนะจ๊ะ เขาก็จะ บางคนเขาถือตะกร้ามาเขาก็จะคิดว่าเขาก็จะบวกบวกบวกไว้ไม่ให้เกินไม่ให้เกินสามร้อยจ้ะ สินค้าทุกอย่างทุกอย่างมีราคา คนขายก็ขายง่ายนะคะ บางทีเจ๊ไม่อยู่เงี้ยลูกพี่แกก็ขายได้เราก็ขายได้ ว่าราคาเราก็รู้เนาะ ถ้าไม่ติดราคาก็งงกันตาแตกอย่างเนี้ยเรียกหากันทั้งวี่ทั้งวันนะ ถ้าเราติดราคาอย่างนี้ ก็จะดี ลูกลูกค้าเขาก็จะเซฟไปด้วยค่ะ
มาเด้อ
ติดราคา ที่ติดมันนั่นมันไม่มีกระดาษกระดาษมันหมดจ้ะแม่น้องณดาก็เลยต้องเขียนเอา
มามาอย่ามาจองเขาพามาซื้อ จ้าพ่อมีเงินดอกเขามาโอนให้
แม่น้องณดาก็เลยเขียนเอา
เข้าใจว่า
จริงๆมันต้องติดต้องมีมีที่ติดแต่ว่าที่ติด
มึงเนี่ยได้อย่างนั้นเนี่ย
กระดาษมันหมดอะค่ะแม่น้องณดาก็เลยเขียน เขียนแล้วก็เอามาแปะเอาทีละอันละอันนะคะ ทำทุกวันนี้ก็นั่งทำอย่างนี้แหละจ้ะทำไปเรื่อยๆ เจ๊แกไม่เร่งเราก็นั่งทำไปเรื่อยเจ๊กันเอง เจ๊กับลูกพี่ใจดีมากๆอยู่นี่ ได้อะไรก็แบ่งกันกินจ้ะแกกินอะไรเราก็ได้กิน นินทานินทาเจ๊เจ๊อยู่นะนินทาเลย
แข็งมัน
เจ๊จะรักเหมือนลูกเลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็จับนะ
นี่
มันเคลียร์แล้วยะ
นี่นะก็จะติดนี่ราคา
เด็กน้อยมันไม่ค่อยปลูกดอกมันเคลียร์ใส่ว่ากระปุกเห็ด ฮะ
จะติดราคาอย่างนี้ของ
เรียนไม่ละเนาะ
มันมีแล้ว นั่น
ติดราคาของค่ะ ทุกสินค้าทุกสินค้าต้องติดราคา จะได้ขายง่ายๆจะได้ขายง่ายๆ ขายขายก็ได้
เอาบอดี้ออกมาหา หากระป๋อง หาลัง
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาววันนี้แม่น้องณดาจะพามาดูการทำงานนะคะ ท้ายคลิปจะมีเลขนะคะ รับชมนะคะ วันนี้แม่น้องณดาไปได้ไปหาคลิปด้วยจ้ะมาทำงานจ้ะมื้อนี้ ยาว มงหก แปดคูณสิบหก ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบาท อ้าว รถเข็นอยู่นี่จ้ะ ร้อยสามสิบ